อ่าไปแล้วครับขบวนเราไปแล้ว
เขาบอกว่าพูดอะไร โทรศัพท์ไปค่ะ นี่พายพระธาตุมาหน่อยเขาจับเรา เราหมายถึงการที่
วันนี้ไปทำบุญ
พรุ่งนี้เราไปท่าพนมใช่ไหมไปวิ่งท่าพนม
ใช่ ใช่ ล้อหมุนตีสี่พี่
ตีสี่รถรถรถใครบ้างไป
ตีห้าครึ่งเขาออกแล้วเด้ ก็ รถโจ้คันหนึ่ง
อืม
รถพี่อ้อยคันหนึ่งรถพี่ดาคันหนึ่งก็หมดละ
โอเค อ่าเราแบ่งแบ่งกันนะใครจะขึ้นคันไหน
อ่า พวกโจ้ไปกับพี่ปี
อ๋อ
การโมเกียวกันค่ะคนละท่านค่ะพี่
ใครจะไปบ้าง
เอาที่ภาพไปแม่ไป แสดงว่าเขาจะเขาจะวิ่งใกล้กว่าคนอื่นเนาะ เขาเขาจะตามที่ธาตุ
อ๋อ ใช่
ไปแล้วไปแล้ว
เข้ากับเครื่องไง
อืม
อ่าไปเลย
เราเมื่อยก
เดินมาเดิน
โอ้ แดดก็ไม่เท่าไหร่ มันมีเมฆบังด้วย
เสาหน้าวันเกิดพี่ดาเด้อ
จะได้กิน ข้าวต้ม แล้วก็ข้าวต้มมีสองข้าวต้มนะครับข้าวต้มหนึ่งเนี่ยเป็นเป็นข้าวต้มเดะงาอีกข้าวต้มหนึ่งเป็นข้าวต้มอะไร หมูเนาะ
ค่ะ
เออ
เอ็นหมูแก้ว
เอ็นเอ็นหมูแก้วนะครับ ส่วนข้าวต้มแดะงาเนี่ย หากินยากครับไม่มีขายในท้องตลาด หากินยากมากนะครับ เป็นข้าวต้มแดะงานะครับเดี๋ยวจะดูว่ารสชาติเป็นยังไง ผมก็ไม่ได้กินมาหลายปีเลยนะ เพราะมันทำยากมันทำยาก
มันจะมีมาแดก
อ่าเดี๋ยวจะรู้ว่า แดะแดะแดะงาแดะงา
เขาใส่คำว่าแบะแบะ
ผสมกับงานผสมกับงา เขาเขาตำ มันมีส่วนผสมมีกล้วย มีข้าวมีงามีถั่ว ครับหลายอย่าง
โอ้ยเป็นนั่นวิตามินเลยนะ
โอ้ผสมครบเลย
กล้วยนั่นเปิดเผย
อ่าตอนนี้นางงามกำลังเดินแบบนะครับ เออพี่น้อง มาเด้อมาแล้วมาแล้วเนี่ยมาแล้วพี่น้องมาแล้ว <laughs> นี่เรา กำลังทำความสะอาดนะครับ บริเวณที่เรารับประทานอาหารร่วมกันนะครับ วันนี้เราได้สนามใหม่ด้วยนะครับอืม กว้างขวางกว่าเดิม พื้นก็ เท คอนกรีตเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้แม่น้อยก็กำลังทำความสะอาด ใต้อัฒจันทร์ วันนี้มีอะไรมาบ้างน้องไก่
มีลาบกับยำกับน้ำพริกค่ะ
โอ้ลาบยำน้ำพริกโอ้น่ากินจัง
อ่ะได้แล้วนะคะ
ได้แล้วสะอาดแล้วนะครับอืม อ่า สะอาดแล้วก็นั่งได้เลยนะครับจับจองที่นั่งได้เลยนะครับ จับจองหาที่นั่งได้เลยนะครับ <laughs> ตอนนี้อาหารกำลังเตรียมพร้อม นะครับ โอ้วันนี้เหียบมีหมักซิดามาฝากด้วย มีน้ำเต้าหู้ของอลิสา แช่บวยด้วยมีหลายแบบ
แม่น้ำเต้าหู้
น้ำเต้าหู้ของอลิอลิสา โอเค อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ ของพี่กุยพี่กุยเขาเรียกว่าอะไรนี่ ข้าวเปียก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  อันนี้
ก๋วยจั๊บเวียดนาม
ตะโก้ของสุปานีนะครับ
ของเรามีโค้กกับไข่ลวกนะคะ
โอ้โค้กกับไข่ลวกของแม่น้อยนะครับอืม อ่ามีเสื้อด้วยนะครับวันนี้มีเสื้อธาตุพนมมา แจกให้สมาชิกที่สมัครไปวิ่งวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับ อ่ามีส้มโอด้วย มีหมากเกี้ยงของแม่น้อยนะครับ วันนี้พี่น้องนุชได้อะไรมาเนาะ
ได้ลำไยได้ขนม
เออได้ลำไยกับขนมนะครับแม่ทำบุญ
เดี๋ยวไปเอาซุปหน่อไม้มา
อ๋อไปเอาซุปหน่อไม้มาอันนี้อันนี้
อันนี้มาจากนู่น
โอ้เอามาจากโน้นโอ้
ไปกินที่นู่น
อ๋อเดี๋ยวเราไปเติมต่อ อ๋อมีขนมไข่หงของเอ่อ ของ
คุณเนื้อ
อ่า ของคุณ
จิตรา
จิตรา อ่าของคุณจิตรานะครับ ไส้กรอกของแม่อ้อยนะครับ
ไปถ่ายเร็วๆ
อันนี้มาเกี้ยงมาเกี้ยงมาเกี้ยงหรือส้มโอของแม่น้อยนะครับ อันนี้หมูยอของวลินทร์นะครับ อ่ากล้วยแข็งใหญ่ยาวมาแล้วโอเคสองตัว
เจอกันพรุ่งนี้นะคะ
ครับ
รอหมุนตีสี่ค่ะ
ครับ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  วันพรุ่งนี้เราจะไปวิ่งท่าพนมกันนะครับวันนี้เสื้อวิ่งนะครับ โอ้ เออขอบคุณขอบคุณครับโอ้น้องไก่เตรียมให้ซุปหน่อไม้ของแม่ทำบุญนะครับอืม อืมขนมไข่หงส์น่ากินจังเลย โอเค โอ้ข้าวไข่น้อยเนี่ยข้าว โอ้ข้าวสวยของแม่ทำบุญนะครับโอ้เอามาหม้อใหญ่เลย อืมน่ากินมากเลย ตั้งแจกกล้วยนะครับกล้วยแข็งใหญ่ยาวนะครับ
ขอบคุณค่ะที่แวะมา
วันนี้ โอ้ได้เต็มเลยได้เต็มลูกเลยโอ้โหสุดยอดสุดยอดสุดยอด
ตอนหลังต้องบอก
อ่า วันนี้รับไปคนละครึ่งนะครับ <laughs>
อะไรเอากระดาษที่หน่อย แสดงว่า เขาเอามาเขา
มีใครเอาอีกไหม
อ่าเขาจะเอากล้วยไหมครับ
ไม่หนูชอบ ชอบยาว
เขาชอบเต็มเขาชอบกล้วยเต็มยกคนครึ่ง <laughs>
ๆไม่เอาไว้ได้ไงไว้อย่างนี้แล้วมันไว้ไม่ได้อะไรเงี้ยกล้วย มันดำแล้วมันไม่น่ากิน
ใช่